สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยตอนนี้นั่นก็ได้มีกระแสทัวร์ลงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยช่วงนี้นั้น ลูกทัวร์นั้นเยอะเหลือเกินครับท่านแต่ไม่สำหรับผมนะครับท่านผู้ชมแต่สำหรับทนายเดชาครับท่านแล้วก็ได้ออกมากราบนะครับพี่น้อง เอา FC กลับมานะอย่าให้ไปอยู่กับทนายสายโจรอะไรนั่นก็สุดแท้แต่เล่นอิดบีไปก่อนนะครับท่านผู้ชม และก็มีอีกคนหนึ่งแล้วครับท่านแม่มึงเอ้ยโดน ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าไม่สู้นั้นก็ให้หุบปากเงียบไปหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่าน โดยจตุพร พรหมพันธุ์นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยปากมัน สุดตีจริงๆครับท่าน หน้าแม่มึงก็เงียบเงียบหัวหุบปากนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไทยรัฐแจ้งเข้ามาทัวร์ลงจตุพร ยับนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เสื้อผ้านะครับท่านผู้ชมอันนี้ทัวร์ลงจตุพรยับหลังเตือนม็อบรุ่นน้อง14ตุลาคมปรับทิศทางชุมนุมใหญ่ โดยจตุพร พรหมพันธุ์นะครับท่านผู้ชมบอกแกนำม็อบรุ่นพี่ห่วงรุ่นน้องไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาเสือกเขาด้วย นะครับท่านผู้ชม ข้อเรียกร้องสุ่มเสี่ยงแนะปรับทิศทางชุมนุมใหม่ด้านมวลชนเสื้อแดงหนุนคนรุ่นใหม่เข้ามาคอมเมนต์อัดยับให้หุบปากนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้นั่นหุบปากนั้นประชาชนทั้งหลายได้ออกมาคอมเมนต์บอกมันนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้บอกแต่อย่างใด แต่ที่ผมจะบอกคือ ไม่สู้ก็เงียบเงียบไปหรือว่าหุบปากหุบคำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่าน โดยปากแม่งมีมันก็อ้าเฮ้ยว่ะทำไมช่วงนี้มันเป็นไอ้พวกลอดช่องนี่มันเริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมไปตัวนี้ด้วยนั้นนะให้ไปอยู่กับไอ้หมอช่างชาติได้เลยหรือป่านั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมความหมายก็ตามที่เอนั้นร้องไว้ โดยก็ได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจาก Facebook Live คลิปนี้จบลงได้มีแฟนคลับนปชซึ่งสนับสนุนม็อบนักศึกษาเข้ามาคอมเมนต์ด่าทอนายจตุพรอย่างหยาบคายในลักษณะว่าถ้าเกิดไม่ทำอะไรก็ให้หุบปากไปซะนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่อัปยศอดสูหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านปากมีแม่มึงเอ้ยก็อ้าไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหากใครที่กำลังคิดถึง สลิมกปปสนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อวันที่7วันที่8นั้นวันที่6วันที่7นั้นนะครับท่านผู้ชมผมต้องหายไป2วันนั้นสลิมติดคอครับท่านแม่มึงเอ้ยกลืนไม่ลงนะครับท่านผู้ชมสำรอกไม่ได้นั้นก็สร้างความคาราคาซังอย่างเหลือเกินแต่นี้ไทยโพสแจ้งเข้ามาอีกแล้วและมันก็ร้อนทุกครั้งเลยตอนถ่ายคลิปทำไมมันตื่นเต้นนะครับท่านผู้ชมตื่นเต้นทุกทีเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนั้น สื่อสลิมลอดช่องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านผมขอเตือนท่านไว้ก่อนที่ท่านจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางในการฟังข่าวนะครับท่านผู้ชม โดยเอาแล้ว จากกปปสนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หมอชังชาติเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วหรือเปล่าไม่ทราบได้เอาแล้วศปปสสสลานะครับท่านปปส ที่เคยออกมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมของไอ้เทือกนั่นเองนั้นที่สร้างความชิบหาย มาถึงทุกวันนี้นั้นโดยเทือกมึงก็ฟังข่าวด้วย โดยกปปสส้นดินส้นเบื้องนะครับท่านศปปสอะไรนี่จัดขบวนแรลลี่ขับไล่ธนาธรพ้นประเทศไทยครับท่าน โดยบรรดาหน้าตาของผู้ที่ออกมาร่วมนี้ก็หน้าตา ส่งติงหมาลูกหน้ามึงสิได้เช็คได้หรือเปล่างั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเป็นภาษาจีนบนไทยหรือเปล่านั้นโดยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหนะครับท่านผู้ชม กลุ่มศปปสร่วมขบวนแรลลี่เชิญธนาธรพ้นประเทศพบกันวันจันทร์ที่12ตุลาคมนี้เวลา 11 โมง หน้าสมาคมชาวปากใต้ถนนกาญจนาภิเษกเคลื่อนขบวนสู่จุดหมายอาคารไทยซัมมิตเพชรบุรีตัดใหม่พร้อมกันนะครับท่าน โดยพวกส้นตีนส้นเบื้องนี้มันไม่มีที่ยืนนะครับท่านผู้ชมที่พื้นน้อยลงทุกทีนั้นมึงจะเอาอะไรมาไล่เขาว่าเฮ้ยหา ไอ้ควาย อ๋อโอ้ยตายแล้วตายแล้วไอ้ควายไม่มีนะครับท่านไอ้ควายมันมาลงที่ไอ้ชังชาติตัวนี้นะครับท่านผู้ชมโดยไอ้นี้ไทยโพสต์ก็แจ้งเข้ามาอีกเอ้ยไอ้ชังชาติกับไทยอ้างว้างชวนใส่เสื้อเหลือง13ตุลา ปกป้องสถาบัน นะครับท่านเอาเข้าไป ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นั้น ได้มีหย่อมกดอากาศต่ำเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ฝนตกหนักนั้นก็ได้มีบรรดาอึ่งอ่างคางคกลอดช่องแล้วก็สลิมต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชม สลิมนั้นดูดแรงแม่มึงก็ติดคออีกนั้นก็สร้างความคาราคาซังอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนั้นได้ออกมาสร้างความชิบหายวายป่วนหรือเปล่านั้นก็เป็นเรื่องจริงครับท่านโดยทั้งไอ้หมอชังชาติทั้งไอ้ส้นตีนส้นเบือกอะไรพวกนี้ออกมานะครับท่านผู้ชมและประยุทธ์ครับท่านโดยได้บอกให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเข้าทางธรรมค้ำจุนโลกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าให้ไปเข้าวัดสวดมนต์นะครับท่านบรรดาเพื่อนของผมและเหล่าบรรดาสมาชิกแฟนคลับนัทวิวทาง YouTube และทาง Facebook นั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้เข้าวัดกันเป็นจำนวนมากเลยครับท่าน โดยไปเคาะประตูหลวงพ่อบักบักบักหลวงพ่อ หลวงพ่อมานมัสการหลวงพ่อขึ้นธรรมะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับท่านผู้ชม ก็ได้มีการสวดมนต์อย่างคับคั่งไก่กองกันเลยทีเดียวนั้นบอกว่าให้ตู่มันรีบรีบด่วนตายไปเร็วๆนี้ นะครับท่านผู้ชมไหมวะอ๋อยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับท่านก็ไม่ที่ทุเรศอย่างกับปีเหลือเกินครับท่านเป็นนายก 84,000 เซลล์นะครับท่านผู้ชมไอเดียระดับฝังชิปนะครับท่านผู้ชมแต่ละอย่างนี้บรรเจิดจนเรือหาย ก็ได้ออกมาแสดงความโง่งมอย่างไม่เว้นวันหรือเปล่านั้นก็ใช่ครับท่านโดยได้ลอกเลียนแบบทุกอย่างของทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาเคลมเป็นผลงานตัวเอง ประยุทธ์ ไอ้หน้าด้านใช่ไหมวะโอ้ยไม่อุ้ยคอมเมนต์นะครับท่านอุ้ยโดยคนคนนี้นี่คอมเมนต์โหดแบบโอ้โหโหดมากเลยบอกว่าประยุทธ์หยาบคายหน้าด้านได้อย่างไรอย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะครับท่านแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะเราก็ต้องเก็บไว้ในใจ โดยได้บอกมาออกมาบอกครับท่านให้ประชาชนเข้าวัดนะครับท่านผู้ชมตอนมันตายไปสวดมนต์ให้มันด้วยหรือเปล่านั้น ก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนจตุพร ถ้าเกิดฟังอยู่นะมันก็หุบปากหุบคำไปซะนะก่อนที่จะไม่เหลือที่ยืนอีกต่อไปจะไปควบคู่ไอ้ชังชาติได้แล้วนั้นโดย ไม่สู้ก็หุบปากไปใช่ไหมใช่ไอ้นี้ครับออกมาจากไอ้นี่ของผมเองนะครับท่านผู้ชม ส่วน14ตุลานี้ต้องจับตามองครับท่าน14ตุลาหรือว่า14ตู่จะลาออกหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนับเป็นนายกคนแรกที่มีความหน้าด้านนะครับท่านผู้ชมหน้าทนยิ่งกว่าอิฐบล็อกอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่านผู้ชมหน้าด้านเหลือเกินนั้นโดยเมียแม่มึงเอ้ยก็เป็นครูนะครับท่านผู้ชม ไม่มีปัญญาสอนผัวมึงให้เป็นคนบ้างวะ นะครับท่าน โดยการเป็นคนนี้นะครับท่านผู้ชมนอกจากจะต้องมีสามัญสำนึกแล้วนั้น ก็ ไอ้พวกส้นตีนส้นเบิร์นี่มันก็ยังนึกว่าพวกมันเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชม โดยมีที่ไหนว่าออกมาชมตัวเองอุ้ยควายเอ้ยอ๋อไอ้ควายไม่มีนะครับท่านผู้ชม ก็มีที่จับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านด้านทรายเจริญปุระก็ได้ออกมาบอกว่าเฮ้ย ไม่มีนะครับท่านผู้ชม หยุดโทรมาขอตังค์กันได้แล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่สำนักบริจาคโดยมติชนออนไลน์ก็แจ้งเข้ามาครับท่านทรายวอนหยุดส่งข้อความขอเงินลั่นไม่ใช่ธนาคารเงินสมทบไว้ลง ครัวม็อบแล้วครับท่านผู้ชมไม่ใช่ลงทัวร์นะครับท่านไว้ลงครัวม็อบ โดยทรายวอนหยุดส่งข้อความขอเงินลั่นไม่ใช่ขอไม่ใช่ธนาคาร เงินสมทบไว้ลงครัวม็อบนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยทรายเจริญบุระ สลิมมันติดคอติดเหงือกบ่อยไปช่วงนี้ทรายระบุเล็กน้อยถึงปานกลางว่าเงินที่ทุกคนสมทบมาคือลงครัวหมดกับกระจายไปถึงงานชุมนุมเล็กๆตามต่างจังหวัดโดยปกติเราจะวนเสื้อผ้าคอสอมาขายบ้างช่วงนี้คือไม่มีเวลาทำและแทบจะ ไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยเพราะเอามาเติมม็อบจริงๆนี่ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายทำไมเหมือนกันแต่มันก็เศร้าอ่ะรู้สึกเศร้ามากๆอายุเราไม่น้อยแล้วแต่ผมยังน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้อายุเราไม่น้อยแล้ว ขอเก็บเงินไว้รักษาตัวยามป่วยบ้างเถอะจ้าทรายระบุนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกให้ไอ้พวกบรรดาที่ตัวไปขอตังค์นั้นมึงอย่าบ้าให้มากโดยทรายเจริญปุระมันไม่ได้เขาไม่ได้เปิดมูลนิธินะเว้ยเฮ้ยนะครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวท่ามกลางเศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกผู้บริหารกระทรวงการคลังนั้นก็ ปัญญาหายังไม่ค่อยจะมีเลยนะครับท่านผู้ชมกว่าจะได้นั้นก็ใช้เวลาชั่วนาตาปีครับท่านนับเป็นนายกที่สร้างความอัปยศอดสูอย่างทุเรศเหลือเกินอะไรทีเดียวหรือเปล่านั้น ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยต้องทำเสียงกวนส้นตีนส้นเบือกทำหน้ากวนส้นตีนในพวกสลิมลอดช่องอยู่อุ้ยเกือบล่วงทุกเมื่อเชื่อวันไปครับท่านนี่มันอกแตกตายใช่ไหมวะอ๋อไม่มีในข่าวครับท่านแต่เป็นสิ่งที่ผมพูดออกไปนะครับท่านผู้ชม โดยประเทศนี้เป็นอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับท่านโดยถ้าเกิดมีฝรั่งนั้นออกมาร้องเพลงชาติไทยนั้นอุ้ยเป็นเรื่องเป็นข่าวนะครับท่านผู้ชมปรบมือปรบมืออย่างนู้นอย่างนี้อุ้ยเขาร้องเพลงชาติไทยได้ผมก็นึกบ้าหรือเปล่าวะนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอยู่ที่สหรัฐหรือว่าที่ประเทศอื่นนั้น ญี่ปุ่นอะไรสุดแท้แต่ถ้าเกิดร้องเพลงชาติได้นั้นเขาก็เฉยๆนะครับท่านผู้ชมแต่ประเทศกาลาแลนนี้ผมปรบมือให้นะครับท่านโดยมันใช้ความเคยชินจากการที่ให้บุคคลต่างด้าวนั้นออกมาร้องเพลงชาติหรือเปล่านั่นก็เล่นอีกบีไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ใครคิดจะ เดินทางออกไปไหนนั้นแนะให้หยุดแล้วก็ดูช่องนัดวิวไปก่อนก่อนที่ท่านจะเจ็บปวดเหลือเกินเลยทีเดียวเนื่องจากว่าพายุเข้าครับท่านเดลินิวส่งเข้าประกวดเตือน27จังหวัดรับมือมรสุมถล่มเมืองกุมอ่วม ฝน80%อัศวินมึงตายหรือยัง อ๋อไม่มีในข่าวครับท่าน นะครับท่านผู้ชมอัศวินขวัญเมืองยังไม่ตายแต่อย่างใด EM อย่าเพิ่งไปงานศพโดยกรมอุตุบอกเตือนไทยยังเจอมรสุม27จังหวัดทุกภาคมีฝนตกหนักส่วนกรุงเทพปริมณฑลยังอ่วมปริมาณ 80% ส่วนอัศวินมึงรีบออกไป ไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเจ็บอกเลยว่ะ โดยฝนตกลงมานะครับท่านผู้ชมแค่ฝนตกไม่ใช่แบบแค่ขี้หมูไหลนั้นก็เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมน้ำแต่ละอย่างที่ออกมาจากกรุงเทพนั้นแม่มือเอ้ยเป็นน้ำดำนะครับท่านผู้ชมสกปรกสงมอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแล้วเขาจะมีแมลงสาบโผล่มาจากท่อครับท่านแม่มึงเอ้ยนะครับท่านผู้ชม โดยพักแมงสาบฟังอยู่ด้วยนั้นก็เปิดวอลลุ่มดังๆก่อนที่มึงจะไม่ได้ฟังเพราะไอบีนั้นอ๋อเออใช่ไอบีมันตัดไปไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า Wi-Fi ช่วงนี้อย่างหนานะครับท่านผู้ชม จากบ้านใกล้เรือนเคียงนั้นเขาแห่สนับสนุนผมกันอย่างครับข้างกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเจาะ Wi-Fi ทุกบ้านแล้วนะครับท่านตอนนี้แล้วก็บ้านผมดึงไปอีกนี้ไอ้บีมึงอย่าหวังว่าจะได้ตัดอีกต่อไป นะครับท่านผู้ชมแต่ผมก็ต้องเล็งอย่างเล็กน้อยถึงบ้านอ๋อยังอยู่นะครับท่านไอ้บีไม่อย่าเพิ่งรีบด่วน อะไรอย่างเด็ดขาดนะครับท่านหลังจากที่เป่านกหวีดมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์นั้นมันก็ได้ออกมาบอกว่าอย่าทำผิดกฎหมายแล้วกันนั้นแล้วก็ได้ออกไปปากลั่นครับท่านกับนิตยสารไทม์อะไรหรือเปล่านั้นสุดแท้แต่ครับท่านว่ามีการคุยวางแผนกันมาก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมในการที่ยึดอำนาจนั้นก็เป็นบุคคลที่ ชื่อมันอาถรรพ์อีกแล้วนะครับท่านลองมาจากไอ้สวัสดีนั้น โดยได้มีการบอกกับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมว่ามีการวางแผนกับไอ้เทือกพ่อของมันแล้วนั้นนะครับท่านก็นับว่าเป็นความอัปยศอดสูอย่างทุเรศสิ้นดีเลยกันเลยทีเดียวโดยเทือกฟังอยู่นะมึงก็อย่าเพิ่งรีบด่วนยิ้มแล้วก็เงี่ยหูฟังโดยเงินในกระสอบปุ๋ยหมดหรือยังวะไอ้เทือกเฮ้ยไอ้เทือกมึงอย่าเพิ่งยิ้มฟังข่าวด้วยโดยริ้วล้อเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ไปเดินตามตูดไอ้เทือกมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นนะครับท่านผู้ชม สร้างความอัปยศอดสูอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่าน <coughs> โอ้ย เป็นไรวะวันนี้สงสัยไปตากฝนมานะครับท่านผู้ชมหรือ ES ไล่มนต์ดำใส่นั้นตอนผมอ่านข่าวก็ไม่แน่ใจโดยรถผลไม้ก็ไม่ได้ส่งมาแต่อย่างใดแต่ว่าพออ่านไปแล้วมันก็จะสะอึกนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนั้นโดยตอนนี้นั้นริ้วล้อก็ได้ออกมาต่างๆนานาครับท่านรวมถึง EA จอมโหนนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันโดนยึดฟาร์มและพ่อมันนั้น ก็ได้ไปขับรถชนเด็กนะครับท่านผู้ชมเป็นคนดียิงหมาคนบ้าแย่งไม้เลี้ยงไก่ชนเด็กอะไรนั้นก็สุดแท้แต่ไปก่อนนั้นได้ออกมาหาซีนนะครับท่านผู้ชมเอเกาะซีนนู่นซีนนี่ไปเรื่อยนั้นผมก็ไม่ขอเอามาเล่าให้แสลงปากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ชื่อ กูจะหาคนทุเรศกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านโดยเอ อย่าเพิ่งตายใช่ไหมอ๋อไม่มีอุ้ยตายแล้วมองคอมเมนต์แม่งยุ่งครับท่านบ้องคอมเมนต์ผิดพลาดไปนะครับท่านผู้ชม ส่วนผมนั้นต้องหยุดแถลงข่าวก่อนครับท่านเนื่องจากว่าพอจะไอ้นั้นแล้วมันจะสะอึกนะครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็รับฟังข่าวจากไหนนั่นก็สุดแท้แต่ไปนะครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะสะอึกอีกแล้วครับท่านลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม